ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้พ่อบ้านชวนยายลงมาแก่งว่าสิพากันมาหายามลอบ แล้วก็สิพากันไปหาใส่ด่างปลาซิวนำ แต่ว่าด่างปลาซิวนี่พ่อบ้านเขาว่ามันบ่เป็นตาใส่แล้วมื้อนี้ว่าซั่นลาวว่า ก็สิว่ามันบ่เป็นตาใส่ด่างปลาซิวมื้อนี้ คือว่ายายกับพ่อบ้านพากันขี่เรือลงมาเมื่อกี้นี่ปลาบ่บ่อนคือมื้อวานแหม ก็เลยสิบ่พากันใส่ด่างปลาซิว แต่ว่าก็สิพากันไปหายามลอบคือเก่า ไปเบิ่งหลังแรกแหกหมานที่พ่อบ้านข่อยลาวกำลังสิยกขึ้นมา บัดนี้ อู้ย ได้ฮอดปลาโด แต่ว่าปลาโดนี่โตบ่ใหญ่ปานใดดอกหวา ใส่เบ็ดปลาโด 4-5 มื้อแล้วก็บ่ได้ปลาโดจักโต แต่ว่ามื้อนี้จั่งใดปลาโดจั่งแล่นมาเข้ารอบพ่อบ้านข่อยบัดนี้แหม ได้ปลาโดมามื้อนี้ก็ดีคือกันละวะ เพราะว่ายายกับพ่อบ้านนี่คุยกันว่าสิพากันคั้นส้มปลาโดโตที่พ่อบ้านเขาลาวซื้อมามื้อนั้นล่ะ พากันกินบ่หมดเพราะว่ามันโตใหญ่แฮง แล้วพ่อบ้านก็บอกยายให้คั้นส้มแต่หลายมื้อแล้วเด้ แต่ว่ายายก็บ่ทันได้คั้นจักเทื่อ พอดีกับมื้อนี้พากันได้ปลาโดแล้วก็สิไปคั้นใส่กันพอดีพอดี เพราะว่าเนื้อปลาโดที่เหลือมื้อนั้นมันก็บ่เหลือหลายปานใดนะ แต่ว่าปลาโดที่พ่อบ้านเขาลาวได้มื้อนี้ก็บ่โตใหญ่ปานใดดอกหวา ก็สิประมาณโลกว่าหรือว่า 2 โลนี่ล่ะ ยายคิดว่าดอกหวา บัดนี้พ่อบ้านก็พายเรือไปหายามลอบอีก แล้วก็บ่ได้ทุกหลังเด้ ยามลอบนี่บางหลังนี่ก็ได้ บางหลังนี่ก็บ่ได้เด้ แต่ว่าหลังนี่ได้ปลาสองโตอยู่ แล้วก็เป็นปลาขาว แล้วปลาขาวช่วงนี้ก็มันดีดีเด้ เพราะว่ามื้อวานนี่ยายเอาไปปิ้งนี่กินแซ่บแซ่บ บัดนี้พ่อบ้านก็ได้เว้ากับยายว่านี่ล่ะเขาเอิ้นข้าวใหม่ปลามัน จำไว้โลดว่าซั่น ลาวบอกยาย ปกติแล้วนี่ถ้าปิ้งปลาขาวกินนี่ยายกินเบิดบ่พอโตเด้ แต่ว่ามื้อวานนี่กินเบิดสี่ห้าโต เพราะว่ามันมันแฮงแล้วก็แซ่บคัก ยามลอบปลาเสร็จแล้ว มันยายสิพาไปเบิ่งปลาที่พากันได้มื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าก็พอได้อยากได้กินละวะ แล้วก็คิดว่าสิพากันปิ้งกินอีกเด้มื้อนี้ปลาขาว เพราะว่ามันแซ่บแฮง ยิ่งพ่อบ้านข่อยนี่ลาวหังมักคัก กลับมาฮอดบ้านแล้ว บัดยายก็สิฟ้าวมาดังไฟ แล้วก็สิเอาปลาขาวไปปิ้งให้พ่อบ้านกิน แล้วก็สิมาคั่วปลาโดต่อบาดนี้ แล้วเนื้อปลาโดตัวนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้ เพราะว่าปลาโดตัวนี้มันบ่ค่อยใหญ่แฮง แต่ว่าเนื้อปลาโดนี่แข็งดีดี แล้วก็เป็นตาคั้นส้มกินแซ่บแซ่บ บัดนี้พ่อบ้านเขาลาวว่ามื้อนี้ลาวสิเฮ็ดสุดฝีมือเลยว่าซั่นลาวว่า เว้ามาแล้วนี่ยายกับพ่อบ้านก็บ่ทันได้พากันคั้นส้มปลาโดกินจักเทื่อเด้ปีนี้ แล้วยายนี่ก็บ่ค่อยมักกินปานใดดอกว่าส้มปลาโด แต่ว่าพ่อบ้านข่อยนี่โอ้ยลาวมักแฮงคือหยังนี่เด้ คันเว้าเรื่องส้มปลานี่พ่อบ้านเขาลาวว่าส้มปลาหยังก็ซ่าสิสู้ส้มปลาโดบ่ได้เลย เพราะว่าส้มปลาโดนี่มันแซ่บแฮงอีหลี ฟักเนื้อปลาเสร็จแล้ว มันยายสิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดส้มปลาโดสูตรพ่อบ้านต่อบาดนี้ อันนี้เครื่องที่พ่อบ้านเขาลาวสิใส่ส้มปลาโดมื้อนี้ก็มีเกลือกับกระเทียมกับข้าว แต่ว่าข้าวมื้อนี้พ่อบ้านเขาลาวใส่ข้าวเจ้าเด้ บัดนี้ก็สิเอาผงนัวลงไปใส่แล้ว พ่อบ้านเขาลาวว่าผงนัวนี่ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าสำหรับพ่อบ้านข้อยนี่ลาวว่าบ่ต้องสืบ ปรุงเครื่องแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว บัดยายก็สิมาคั้น ตอนแรกนะยายว่าสิบ่คั้นเด้ ว่าสิให้พ่อบ้านลาวคั้น บัดนี้พ่อบ้านเขาลาวเจ็บมือ ลาวก็เลยให้ยายคั้น ลาวคั้นนี่พ่อบ้านเขาลาวบอกว่าให้คั้นโดนๆ คั้นจนว่ามันเป็นพุ้นว่าซั่น ลาวบอกยาย บัดนี้ก็ยังมาบอกเฮาว่าถ้ามือบ่ลอยอย่าเซาคั้นเด้อ บัดนี้ยายก็เลยว่า โอ้ย ข้อยคั้นสองสามเทื่อข้อยก็มือลอยแล้วเฒ่า ซั่นดอกยายว่า คั้นส้มได้ที่แล้ว บัดยายก็สิมาปั้นซะก่อน ค่อยสิเอาไปห่อ บัดนี้ตอนที่ยายนั่งปั้นส้มปลาโดนะ อุ้ย ถืกกลิ่นตำดังหอมฮวยๆ แล้วก็เป็นตากินแซ่บๆ แล้วก็คิดว่ามื้ออื่นต้องได้กินแน่นอนเลย แต่ว่าพ่อบ้านข้อยนี่ส้มอิหยังก็ซ่า ถ้าส้มบ่แฮงสิลาวสิบ่กินเลยเด้ แต่ว่าสำหรับยายนี่ถ้าส้มแฮงๆนี่ยายสิบ่กินเลย อยู่นำกันสองคนแต่ว่ามักกินบ่คือกัน บางเทื่อนี่ยายกับพ่อบ้านพากันเฮ็ดกินไผกินมันพุ้นเด้ บ่ธรรมดา ว่าแท้ตำบักหุ่งเด้อ พ่อบ้านข้อยลาวตำยามใดนี่ยายกินนำลาวบ่ได้เด้ เพราะว่าลาวตำเผ็ดแฮงแหม พ่อบ้านข้อยนี่ลาวเป็นคนมักกินอาหารรสจัดจ้าน แต่ว่ายายนี่เป็นคนมักกินอาหารรส จืดๆ นะ แล้วเวลาพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวคือกันเด้ แล้วส่วนมากนี่ยายสิบ่ค่อยปรุงเด้ แต่ว่าพ่อบ้านข้อยนี่ โอ้ย จากน้ำก๋วยเตี๋ยวหน่อยๆ นี่เต็มถ้วยพุ้นเด้ บ่ธรรมดา ลาวปรุงแต่ละเทื่อ ห่อส้มเสร็จแล้ว บัดยายก็ลืมนับตัวว่าได้จักห่อ แล้วก็สิพากันเอาเข้าไปให้ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านกินนำเด้